DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน Shrek ยักษ์เขียวจอมเฟี้ยวงะถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ เรื่องราวได้เริ่มต้นที่หนองน้ำแห่งหนึ่ง ที่นั่นได้มีบ้านร้ายๆหลังหนึ่งอยู่ด้วย และมันก็มีเจ้ายักษ์เขียวที่ชื่อว่า Shrek พระเอกของเรา ที่พี่แกใช้ชีวิตแสนซกมกอยู่ที่นี่ ทั้งอาบน้ำด้วยโคลนแปรงฟันด้วยไส้แมลง แถมตดแต่ละทีปาตายกันเลยทีเดียว ช่วยกูด้วยปลาวาซึ่งพี่แกก็ใช้ชีวิตสันโดษโดดเดี่ยวอย่างมีความสุขที่นี่ แต่แล้วพวกชาวบ้านก็เริ่มกลัวเจ้ายักษ์เขียวนี้ ว่ามันจะมาทำร้ายพวกเขาหรือเปล่าทำให้ทีมงานมนุษย์รวมกลุ่มกันเพื่อที่จะมาจัดการ Shrek แต่พระเอกของเราก็รู้ตัวทันครับ พี่แกก็ได้ดักพวกมนุษย์จอมบื้อ และจัดการขู่อย่างแรง จนพวกมันนี่กลัวขี้แตกขี้แตเลยเว้ยน้ำลายเต็มหน้ากูเลย และพวกมนุษย์ก็ไม่กล้ายุ่งกับ Shrek อีกเลยล่ะครับ และพระเอกของเราก็ได้เจอกับใบประกาศอันหนึ่งที่ตอนนี้ได้มีการประกาศจับสัตว์จากเทพนิยาย แต่พี่แกก็ไม่สนใจส้นตีนอะไรหรอกครับภาพก็ได้ตัดมาที่ป่าแห่งหนึ่ง ตอนนี้ทีมงานทหารของอาณาจักรดูล็อกก็ได้มาจับพวกตัวประหลาดอยู่ครับ ซึ่งก็มีคนผ่าแม่มด และตัวอื่นมาขายมากมายเลย รวมถึงเจ้าลาหน้าโง่พูดได้ ที่มันมีชื่อว่าดองกี้ ที่เจ้านายเอามันมาขายเพราะรำคาญที่มันพูดมากนะครับ แต่เมื่อมาเจอกับพวกทหาร ดองกี้กลับไม่ยอมพูด จนทำให้เจ้านายของมันโดนจับ แต่เจ๊แกก็ดันไปเตะเข้ากับกรงของทูตจิ๋วจนลอยมาใส่พี่ดองกี้ทำให้เจ้าลาหน้าโง่นี่บินได้แล้วเว้ยดองกี้ก็รีบวิ่งหนีทหารสู้ชีวิต วิ่งไปวิ่งมา พี่แกก็ได้มาชนเข้ากับวานของพระเอกละครับ และดองกี้ก็ได้มาหลบทหารอยู่หลัง Shrek เลย ไอ้ทหารก็ได้มาบอกกับพระเอกครับ ว่าลอร์ดควาควาดได้สั่งจับพวกสัตว์จากเทพนิยาย แต่พูดไม่ทันจบ พวกทหารก็วิ่งหนีกันไปหมดแล้วครับ ชิบหายเลย และดองกี้ก็ได้มาขอบคุณพระเอกอย่างแรงเลยครับ ที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ แต่ Shrek ก็ไม่อยากจะพูดอะไรกับเจ้าลาหรอก และดองกี้ก็ได้ตามตื้อ Shrek อย่างแรง เพราะเขานั้นอยากที่จะไปอยู่กับเจ้ายักษ์เขียวด้วย ตื้อไปตื้อมา พระเอกเลยสั่งให้มันหุบปากเลย พูดมาชิบหายแล้วมึงนี่ และแล้วทั้งสองก็ได้เดินมาถึงบ้านร้ายๆของ Shrek ละครับ ไอ้ดองกี้มันก็ยังแหลงมากไม่หยุดหย่อนเพื่อที่มันจะขออยู่กับ Shrek จนพระเอกเริ่มใจอ่อนแล้วครับ และเขาก็ให้ดองกี้อยู่ที่บ้านเขาหนึ่งคืน แต่ให้มันอยู่นอกบ้านนะ ในคืนนั้นพระเอกก็ได้นั่งรับปลาแดกแตกเลือดอย่างอร็ดอร่อย ส่วนดองกี้ก็นั่งเหงาๆอยู่หน้าบ้านคนเดียวครับ แต่แล้วมันก็ได้มีเจ้าหนูตาบอดเข้ามาในบ้านของ Shrek แถมเจ้าจิ้งจอกก็อยู่ในห้องพี่แกด้วย แค่นั้นยังไม่พอ ในบึงน้ำของ Shrek นั้น ก็มีสัตว์ประหลาดมากมายจากเทพนิยายเต็มไปหมด มึงมาแต่ไหนกันเนี่ยทำให้ Shrek นี่โมโหอย่างแรงเลยครับ พี่แกก็ได้ถามทุกๆคนว่ามาทำส้นตีนอะไรที่นี่ล่ะฮะ และ Shrek ก็ได้รู้ว่าลอร์ดควาควาดได้บังคับให้พวกมันมาอยู่ที่นี่ Shrek ก็เลยถามทีมงานสัตว์จากเทพนิยายครับ ว่าใครรู้บ้างว่าไอ้ลอร์ดควาควาดอยู่ที่ไหน ดองกี้ก็เลยเสนอตัวเองครับว่าเขานี่แหละรู้ และ Shrek ก็ได้บอกกับทุกๆคน ว่าเขาจะไปเคลียร์เรื่องนี้กับไอ้ลอร์ดและจะให้ทุกๆคนกลับไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่กัน ว่าแล้วพี่แกก็ได้เริ่มออกเดินทางไปกับเจ้าดองกี้ทันที ที่ห้องทรมานแห่งหนึ่งในปราสาทของเมืองดูล็อกไอ้ลอร์ดควาควาดก็กำลังทรมานน้องคุกกี้รันอยู่ละครับเพราะว่ามันต้องการที่จะรู้ว่าคนอื่นๆอยู่ที่ไหน แต่น้องตัวเล็กก็ไม่ยอมบอกอะไรมันไปครับ และในตอนนั้นพวกทหารก็ได้พากระจกวิเศษมาหาเจ้าหลอดหน้าควาควาดมันก็ได้ถามกระจกเลยครับ ว่าอาณาจักรไหนที่เลอแล้วที่สุดละฮะแต่เจ้ากระจกก็ได้บอกมันไปครับ ว่าท่านไม่ใช่ราชานี่นะทำให้พี่เข้มคูเลย ว่าทำให้พูดดีๆ หน้ามึงแตกแน่นอนนะทำให้เจ้ากระจกได้บอกกับไอ้หลอดไปครับ ว่าท่านไม่ใช่ราชา แต่เดี๋ยวก็ได้เป็นแน่ เพียงแค่ต้องแต่งงานกับเจ้าหญิง ซึ่งน้องโจกก็มีเจ้าหญิงมาแนะนำให้กับท่านหลอดด้วย เตรียมตัวฟังรับเจ้าหญิงโสดที่น้องกระจกแนะนำมีด้วยกัน3คนโดยคนแรกนั้นมีจิตใจที่อ่อนโยนอ่อนร้อนนิดหน่อยและเธอก็ชอบทำงานบ้านและรับใช้พี่สาวใจร้ายอยู่2คนซึ่งเธอคนนี้มีชื่อว่าเซนเดอเรลล่าคนที่2เธอนั้นได้เดินทางมาจากดินแดนที่อูฟูและเธอก็ได้อยู่กับชายจิ๋วถึง7คนและเพียงแค่จุมพิตกับผิวปากที่เย็นชื่นก็จะได้เจอกับความตื่นเต้นทันทีซึ่งเธอคนนี้ก็คือสโนไวท์และคนสุดท้ายแม่สาวผมแดงจากปราสาทร้ายที่มีมังกรพิทักษ์อยู่เธอนั้นเป็นคนที่น่าตื่นเต้นชอบอะไรแปลกๆมากมายซึ่งเธอคนนี้ก็คือเจ้าหญิงฟิโอนาครับและแล้วก็ถึงคราวที่ไอ้หลอดมันต้องเลือกแล้วล่ะครับว่าจะเอาเจ้าหญิงคนไหนดีทีมงานทหารก็เชียร์กันใหญ่เลยแต่สุดท้ายขวาควาดมันก็ได้เลือกเจ้าหญิงฟิโอนาครับกระจกวิเศษก็กำลังเตือนอะไรบางอย่างกับบาควาแต่มันก็ไม่สนใจอะไรแล้วครับเพราะมันอยากได้เมียเลยนี่ซึ่งมันนั้นก็อยากเป็นราชาของดูล็อกพี่แกก็เลยสั่งให้ทำการประลองคนที่จะไปช่วยเจ้าหญิงฟิโอนาออกมาจากมังกรเลยครับทางของพระเอกตอนนี้เขาได้ดองกี้ก็ได้เดินทางมาถึงเมืองดูล็อกแล้วครับแต่เมื่อเข้ามาในเมืองทุกๆอย่างกลับเงียบสนิทแถมไม่มีใครเลยสักคนคนหายไปไหนมานี่ทำให้ทั้งสองคนได้เดินดุ่มๆเข้ามาในเมืองนั้น จนมาโผล่ที่ลานประลองของปาควานละครับตอนนี้ท่านลอดมันก็ได้ประกาศในชาวเมืองทุกๆคนฟังว่าทหารคนใดประลองชนะในการแข่งครั้งนี้ คนคนนั้นจะเป็นคนที่ไปช่วยเจ้าหญิงฟิโอน่ากลับมาให้กับไอ้ลอดแต่แล้ว Shrek ก็ได้เดินเข้ามาขัดมาเลยทุกๆคนนี่ก็ตกใจแหละครับไอ้ยักษ์เข้ามาในเมืองได้พรือละนี่ว่าแล้วปาควานมันก็ได้เปลี่ยนแผน โดยมันได้สั่งให้ทหารจัดการ Shrek และถ้าคนใดจัดการได้ คนคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ ว่าแล้ว Shrek ก็จัดการบรรเลงอัดพวกทหารทันที ส่วนดองกี้ก็ช่วยพระเอกอันอีกแรง จนทั้งสองสามารถอัดทีมงานทหารทุกๆคนลงได้ล่ะครับ สุดยอดจริงเลยเนี่ยแต่แล้วปาควาดมันก็คิดแผนของมันออกแล้วล่ะครับ พี่แกก็ได้ประกาศต่อหน้าประชาชน ว่า Shrek คือผู้ชนะ และเขานั้นได้รับภารกิจให้ไปชิงตัวเจ้าหญิงฟิโอน่ามาจากมังกรร้ายให้ได้ แต่ Shrek นั้นก็แค่อยากที่จะเอาหนองน้ำของเขาคืนมาเท่านั้น ควาควาดก็เลยให้ข้อเสนอไปครับ ว่าถ้าเอาเจ้าหญิงกลับมาได้ มันก็จะให้หนองน้ำกับพระเอกคืน และจะไล่ผู้บุกรุกออกให้หมดด้วยทำให้พี่ Shrek ของเรายอมรับข้อเสนอนั้นไปเลยครับ และทั้งสองก็ได้เริ่มออกเดินทางทันที ดองกี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจพระเอกครับ ว่าทำไมต้องทำตามแม่ควาควานด้วย แต่ Shrek นั้นก็เพียงแค่ต้องการความสงบสุขของเขาคืนมาเท่านั้นเองแหละ ทั้งสองก็ได้เดินทางมาไกลมา จนได้มาถึงภูเขาไฟแห่งหนึ่งและที่นั่นมันก็มีปราสาทมังกรอยู่ด้วยน่ากลัวมากเลยล่ะอีดอกแต่ถ้าจะไปยังปราสาทนั้นทั้งคู่ก็ต้องเดินผ่านสะพานไม้ไปครับไอ้ดองกี้มันก็กลัวมากแต่ Shrek ก็บังคับให้พี่แกเดินหน้าต่อไปอยู่ดีจนทั้งสองสามารถผ่านมาได้ Shrek ก็ได้เดินดุมๆเข้าไปในปราสาทนั้นและได้เจอกับซากศพมากมายที่นี่ด้วยความที่ดองกี้พูดไม่หยุดไม่หย่อน Shrek ก็เลยคิดที่จะไปช่วยเจ้าหญิงเองและพี่แกก็ได้ให้ดองกี้ไปหาบันไดละครับเพื่อที่จะปีนขึ้นไปยังห้องฟิโอนาพระเอกของเราก็ได้เดินต่อเข้ามาในปราสาทจนเขาได้เจอกับห้องของเจ้าหญิงแล้วล่ะส่วนทางของดองกี้พี่แกก็เจอแจ็คพอตครับพอแม่งเจอกับเจ้ามังกรแล้วเว้ยเจ้าหลานหน้าโง่ก็อร่อยยี่หนีเจ้ามังกรสุดชีวิตหนีไปหนีมา Shrek ก็ได้มาจับหางเจ้ามังกรเอาไว้แต่มันก็ได้เหวี่ยงพระเอกจนลอยลิ้วฟิวฟิวจน Shrek ได้มาตกที่ห้องของเจ้าหญิงฟิโอน่าเลยครับและไอ้มังกรตัวนั้นก็ได้มาไล่ดองกี้ต่อทำให้เจ้าหลาไม่มีทางหนีแล้วล่ะแต่พี่ดองกี้ก็ได้ใช้ความสามารถในการแหลงมากของพี่แกชมเจ้ามังกรตัวนั้นจนเจ๊แกนี่เขินเลยแหละและมันก็ทำให้อีเจ๊มังกรเริ่มชอบดองกี้เลยล่ะครับและเธอก็ได้พาดองกี้หายไปเลยทางของพระเอกพี่แกก็มึนๆตื่นขึ้นมาส่วนทางของฟิโอน่านางเอกของเราเจ๊แกนี่ก็ดีใจเลยครับเพราะเธอจะได้เจอชายที่มาช่วยเธอและได้จูมพิษรักแท้สักทีแต่มันไม่ใช่เลย Shrek ก็ได้ลากเธอออกมาเพื่อที่จะหนีออกจากที่นี่เธอนี่ก็งงเลยครับเอ้าอัศวินไม่จูจุบฉันเลยเนี่ยแต่ Shrek ก็ไม่สนใจอะไรเอาแต่วิ่งอย่างเดียวแถมมังกรก็ส่งเสียงมาอีกทำให้ฟิโอน่ารู้แล้วล่ะครับว่า Shrek นั้นไม่ได้ฆ่ามังกรและ Shrek ก็ได้มาที่ห้องสมบัติของเจ้ามังกรตัวนั้นที่ตอนนี้ดองกี้กับอีเจมังกรกำลังสวีทวีดวิวกันอยู่ล่ะครับแต่แล้ว Shrek ก็ได้กระโจนเข้าไปช่วยดองกี้และได้ใส่โซ่กับมังกรตัวนั้น Shrek ดองกี้และเจ้าหญิงฟิโอน่าก็อร่อยยี่วิ่งหนีสุดชีวิตจนทำให้พวกพี่แกหนีออกมาจากปราสาทมังกรนั้นได้สำเร็จล่ะครับเกือบตายไปเลยล่ะกูเมื่อออกมาได้ฟิโอน่าก็ขอบคุณ Shrek อย่างแรงเลยที่มาช่วยเธอและเธอนั้นก็อยากที่จะเห็นหน้า Shrek แถมก็อยากที่จะจูบกับคนที่มาช่วยเธอด้วยซึ่งมันก็เป็นพรหมลิขิตสำหรับคนที่มาช่วยเธอที่จะเป็นเนื้อคู่ของเธออะไรงี้ทำให้ Shrek เลยดองกี้นี่ขำกิ้งเลยล่ะครับกูนี่นะเนื้อคู่มึง <laughs> และ Shrek ก็ได้บอกความจริงไปว่าเขานั้นแค่รับคำสั่งมาอีกทีเพราะคนที่อยากจะแต่งงานกับเธอนั่นก็คือลอร์ดฟาร์ควาดต่างหากแถมเมื่อ Shrek ถอดหน้ากากออกฟิโอน่าก็ไม่ชอบยักษ์สีเขียวแบบนี้เลยล่ะครับและเจ๊แกก็จะรออยู่ที่นี่เพื่อลอร์ดฟาร์ควาดมารับตัวเธอไปแต่ Shrek ก็ได้แบกตัวเธอเพื่อที่จะพากลับไปยังเมืองดูล็อกเลยล่ะครับและทั้งสามก็ได้เดินต่อมาเรื่อยๆไอ้ดองกี้มันก็ยังโม้ไม่หยุดหย่อนจนพวกเขานั้นได้มาหยุดพักกันแต่ในตอนนั้นพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกฟิโอน่าก็เลยอยากที่จะหาที่พักด่วนๆที่สุดและค่อยเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้ทำให้ Shrek ได้มาเจอเข้ากับบ้านหินแห่งหนึ่งและฟิโอน่าก็รีบเข้าไปหลบในนั้นเลยล่ะครับในคืนนั้น Shrek และดองกี้ก็คุยเล่นกันตามภาษาแต่ทั้งสองก็ยังทะเลาะกันเหมือนเดิมเลยนี่เพราะดองกี้นั้นมันเข้าใจว่าทำไม Shrek ถึงอยากอยู่คนเดียว Shrek ก็เลยบอกดองกี้ไปครับว่าที่เขาอยู่คนเดียวเพราะคนอื่นๆคิดว่าเขานั้นเป็นตัวประหลาดหน้าตาน่าเกลียดโดยที่ไม่เคยรู้เลยว่าความรู้สึกที่แท้จริงของเขานั้นเป็นยังไง พวกเขาตัดสินก่อนที่จะรู้จักกันด้วยซ้ำซึ่งในตอนนั้นฟิโอน่าก็แอบมอง Shrek อยู่และได้ยินสิ่งที่ Shrek พูดออกมาด้วยล่ะครับและคืนนั้นก็ได้ผ่านพ้นไปที่เมืองดูล็อกไอ้ควาควาดมันก็ได้พร่ำเพรื่อถึงฟิโอน่าเจ้าหญิงที่มันหวังแต่งงานอยู่ด้วยล่ะครับบ้าแล้วกูเลยแหละมึงรุ่งเช้ามาฟิโอน่าก็ได้ออกมาร้องเต้นเต้นระบำและได้มาร้องโอเปร่ากับเจ้านกน้อยครับแต่ร้องไปร้องมาเจ้านกน้อยก็อกแตกตายเลยเว้ยและเจ๊แกก็ได้เอาไข่ของนกมาทอดแดกเลยล่ะครับเมื่อ Shrek ตื่นขึ้นมาเขาก็ต้องแปลกใจเพราะฟิโอน่าทำตัวน่ารักขึ้นเยอะและยอมเดินทางไปกับ Shrek ดีๆด้วยในระหว่างทาง Shrek ก็ได้คุยเล่นกับฟิโอน่าอยู่ครับแต่แล้วก็ได้มีชายคนหนึ่งมาแย่งตัวนางเอกไปเพราะเขาคิดว่าเจ้ายักษ์เขียวกำลังพาเธอไปกินแน่ซึ่งชายคนนี้ก็คือโรบินฮูดแถมมันก็มีทีมงานมาด้วยแต่แล้วเจฟิโอน่าก็อัดพวกมันทุกตัวจนเละเทะไปหมดเลยร้อยหญิงเลยเจ๊แกแต่พวกเขาก็มีปัญหาล่ะครับนั่นก็คือมีลูกดอกปักอยู่ที่วานของพระเอกฟิโอน่าก็เลยให้ดองกี้เดินเข้าไปในป่าเพื่อที่จะหาดอกไม้ฟ้าหนามแดงมาช่วยพระเอกครับแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่หรอกเธอนั้นอยากที่จะอยู่กับ Shrek สองคนไรงี้ทางของดองกี้นี่ก็เครียดเลยครับเพราะผีแก่หน้าตาบอดสีแล้วไว้ฟิโอน่าก็ได้ช่วยเอาธนูออกจาก Shrek แต่ทั้งสองก็ได้เกือบจูบกันเลยแหละแม่จะปีกันก็ไม่บอกละอีดอกเอ้ยในวันนั้นทั้งสามก็ได้เดินทางต่อมาเรื่อยๆและ Shrek กับฟิโอน่าก็เริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและดูเหมือนว่าทั้งสองก็จะเข้ากันได้ดีอีกด้วย Shrek ก็ได้ทำลูกโป่งด้วยกบส่วนฟิโอน่าก็ทำลูกโป่งด้วยงูน่ารักกันเลยทีเดียวเชียวและทั้งสามก็ได้เดินทางใกล้ถึงปราสาทของเมืองดูล็อกแล้วล่ะครับแต่ Shrek กับฟิโอน่าก็ไม่อยากไปที่นั่นสักเท่าไหร่ทำให้พวกเขาหยุดพักกันที่กังหันลมแถวๆนั้นล่ะครับ Shrek ก็ได้ปิ้งหนูนาให้ฟิโอน่าแดกและทั้งสองก็ส่งสายตาปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งกันด้วยแหละ ความรักบังเกิดและในตอนนั้นที่บรรยากาศเป็นใจ Shrek ก็จะบอกความรู้สึกของเขาที่มีให้กับฟิโอน่ารู้ครับแต่ไอ้ดองกี้ก็มาขัดซะก่อนแถมในตอนนั้นดวงอาทิตย์ก็กำลังจะตกฟิโอน่าเลยขอตัวเข้าไปพักผ่อนในกังหันลมเลยล่ะครับดองกี้นะก็สงสัยครับว่า Shrek นั้นคิดอะไรยังไงกับฟิโอน่ากันแน่ทำให้พระเอกของเรานี่ปฏิเสธเลยว่าเขานั้นเป็นแค่ยักษ์จะไปคู่ควรอะไรกับเจ้าหญิงวะไในคืนนั้นดองกี้ก็ได้เข้ามาหาฟิโอน่าในกังหันส่วนนางเอกที่แอบอยู่ก็พยายามหนีเจ้าดองกี้ล่ะครับแต่เธอก็ดันตกทำให้ดองกี้ได้เห็นยักษ์สีเขียวแล้วเว้ยเจ้าลายนี้ก็คิดว่า Shrek ได้แดกเจ้าหญิงไปแล้วแต่ที่จริงแล้วนี่ก็คือฟิโอน่าที่เธอได้กลายร่างเป็นยักษ์สีเขียวในตอนกลางคืนครับฟิโอน่าก็ได้บอกความจริงกับดองกี้ว่าเธอนั้นถูกสาปให้กลายเป็นยักษ์น่าเกลียดในตอนกลางคืนและมีทางเดียวที่จะถอนคำสาปได้ก็คือการจุมพิตจากรักแท้ทำให้เธอนั้นถูกขังในหอคอยเพื่อที่จะรอเนื้อคู่มาช่วยชีวิตเธอก็เลยจะต้องแต่งงานกับลอร์ดควาควาดในวันพรุ่งนี้ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกเพราะเธอจะได้ถูกปลดปล่อยจากคำสาปสักทีแต่ดองกี้ก็ได้ปลอบเธอละครับว่าเธอนั้นน่าเกลียดแต่ตอนกลางคืนแต่ Shrek นั้นน่าเกลียดทั้งวันทั้งคืนเลยนะมึงปลอบหรือมึงด่าวะเนี่ยและดองกี้ก็ได้ชงให้ฟิโอน่าลองเปิดใจให้กับ Shrek ดูละครับซึ่งในตอนนั้น Shrek ก็กำลังเอาดอกทานตะวันมาเพื่อที่จะบอกความรู้สึกที่มีให้กับฟิโอน่ารู้แต่พี่แกก็บังเอิญได้ยินฟิโอน่าและดองกี้พูดคุยกันว่าใครจะรักตัวประหลาดน่าเกลียดได้ลงเจ้าหญิงกับความน่าเกลียดไปด้วยกันไม่ได้ทำให้พี่ Shrek นี่ถึงกับเสียใจเลยทีเดียวล่ะครับที่ได้ยินเสียงหญิงที่เขารักพูดแบบนั้นนะดองกี้นะก็อยากที่จะบอกความจริงเรื่องฟิโอน่าให้กับ Shrek แต่เธอก็ได้บอกกับดองกี้ว่าอย่าบอกใครเรื่องนี้เด็ดขาดนะโอเค และเมื่อออกมาฟิโอน่าก็ได้เจอกับดอกทานตะวันของ Shrek ด้วยล่ะครับเธอนั้นก็ได้มาเสี่ยงดวงกับกลีบดอกทานตะวันว่าจะบอกความจริงกับ Shrek ดีหรือไม่และผลที่ได้ก็คือเธอต้องบอกความจริงครับแต่เมื่อเธอออกมา Shrek นั้นกลับหายตัวไปแถมตอนนั้นพระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นพอดีทำให้ฟิโอน่ากลับมาเป็นร่างมนุษย์เลยล่ะครับแถม Shrek ก็ใจเอออกมาด้วยแล้วพี่แกก็โมโหสุดๆที่ฟิโอน่าพูดลับหลังกับเขาไม่ดีแบบนั้นทำให้ฟิโอน่าเข้าใจว่า Shrek นั้นรู้ความจริงแล้วแต่ที่จริงนั้น Shrek ไม่รู้หรอกทำให้ทั้งสองคนนี้เข้าใจผิดกันเลยล่ะครับและในตอนนั้นไอ้ลอร์ดควาควาดก็มารับตัวฟิโอน่าพอดีและมันก็ได้มอบโฉนดที่ดินของหนองน้ำให้กับ Shrek ตามคำขอและไอ้ควาควาดมันก็ได้ขอเจ้าหญิงฟิโอน่าแต่งงานเลยครับและเจ๊แกก็ตอบตกลงซะด้วยแถมเธอนั้นก็อยากที่จะแต่งงานให้เร็วที่สุดด้วยล่ะครับมันก็ทำให้พี่ Shrek ของเรานี่เสียใจเลยล่ะครับ <laughs> ดองกี้ก็ได้มาคุยกับ Shrek เพื่อที่จะให้เขารั้งตัวเธอเอาไว้แต่ Shrek ก็คิดว่าดองกี้น่ะรวมหัวหลอกเขาและพระเอกก็ด่าเจ้าลายับและได้ไล่มันไปไกลๆด้วยล่ะครับจากนั้น Shrek ก็ได้เดินทางกลับไปยังหนองน้ำของเขาอย่างเศร้าหมองส่วนฟิโอน่าก็เริ่มแต่งชุดเจ้าสาวแล้วล่ะครับดองกี้นี่ก็เศร้ามากและได้มาหยุดแดกน้ำที่ลำธารแต่พี่แกก็ได้เจอกับน้องมังกรที่นั่งเศร้าอยู่ด้วยทำให้ทั้งสองนั้นได้คุยกันอีกครั้งล่ะครับในระหว่างที่ Shrek กำลังเศร้าดองกี้ก็ได้กลับมาที่หนองน้ำและพี่แกนั้นก็กั้นเขตแดนกับ Shrek เพราะว่าเขาเนี่ยได้ช่วยทำภารกิจกับ Shrek ด้วยพี่แกก็เลยอยากได้ส่วนแบ่งบ้างทำให้ทั้งคู่ได้ทะเลาะกันอีกครั้งหลอกกันซิกเดียวเลยคู่นี้และดองกี้ก็ได้บอกความจริงครับว่าสิ่งที่ Shrek ได้ยินมานั้นไม่ใช่ความจริงเพราะตอนนั้นฟิโอน่าพูดถึงคนอื่นไม่ใช่ Shrek ทำให้พี่ Shrek ของเรานี่อยากรู้เลยครับว่าเรื่องจริงนั้นมันคืออะไรกันแน่แต่ดองกี้ก็ไม่ยอมบอกครับพระเอกของเราก็ได้ขอโทษดองกี้ไปที่เขาทำอะไรไม่ดีกับเจ้าลาไปก่อนหน้านี้ทำให้ทั้งสองได้กลับมาเป็นเพื่อนรักกันอีกครั้งหนึ่งและดองกี้ก็ได้บอกกับ Shrek ไปครับว่าถ้าอยากรู้ก็ไปถามนางเองเลยสิแต่ Shrek ก็ได้บอกไปว่าตอนนี้เธอกำลังจะแต่งงานนะเราคงไปไม่ทันแน่ๆเลยอะทำให้พี่ดองกี้เรียกมังกรแฟนสุดที่รักของเขามาเลยและทั้งสองก็ได้ซิ่งมังกรไปที่ปราสาทนั้นทันทีได้ตอนนี้ฟิโอน่าและลอร์ดควาควาดก็กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกันแล้วล่ะครับนางเอกก็รีบบอกบาทหลวงเลยครับว่ารีบข้ามไปตอนจูบเลยได้บ่เพราะตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วซึ่งตอนนั้น Shrek และทีมงานก็มาถึงพอดีควาควาดและฟิโอน่าก็กำลังจะจูจุบกันแล้วล่ะครับแต่ Shrek ก็ได้มาขัดขวางงานและ Shrek ก็ได้บอกกับฟิโอน่าครับว่าเขานั้นอยากจะคุยด้วยและที่ไอ้ควาควาดอยากจะแต่งงานกับเจ้าหญิงเพราะว่ามันอยากจะเป็นกษัตริย์ไอ้ควาควาดมันก็พูดเลยครับว่ายักษ์ชั้นต่ำอย่างเจ้าจะมารักเจ้าหญิงหรือเนี่ย <laughs> หัวเราะได้สักปอกมากแถมมันก็ได้สั่งให้ประชาชนหัวเราะด้วย Shrek นี่ก็เสียใจเลยครับทางของฟิโอน่าตอนนั้นพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้วล่ะครับเธอก็เลยอยากที่จะให้ทุกๆคนได้เห็นสิ่งที่เธอเป็นและแล้วเมื่อดวงอาทิตย์ตกนางเอกก็ได้กลายร่างเป็นยักษ์ตัวสีเขียวทำให้ทุกๆคนนี่ตกใจอย่างแรงมาได้อย่างไรล่ะนี่ไอ้ขวาขวานมันก็รังเกียจเจ๊แกเลยสิและมันก็ได้สั่งให้ทหารจับทั้งสองคนไอ้หลอดมันก็ได้แต่งตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์เลยล่ะครับและไอ้ขวาขวานมันก็จะขังฟิโอน่าไว้ที่หอคอยเดิมแต่มันก็จะฆ่า Shrek ด้วยแต่แล้วเจ๊มังกรก็โผล่มาแล้วเว้ยและไอ้ควาขวานก็โดนเจ๊มังกรแดกไปเลยล่ะครับ อิ่มกันเลยทีเดียวและ Shrek ก็ได้บอกความจริงกับฟิโอน่าครับว่าเขานั้นรักเธอส่วนฟิโอน่าก็ได้บอกกับ Shrek ด้วยว่าเธอก็รัก Shrek เหมือนกัน ว่าแล้วทั้งสองนี่ก็จูบกันเลยละเว้ยทำให้ร่างของฟิโอน่าส่องสว่างไสวและก็ระเบิดตูมแต่เธอนั้นก็ยังเป็นร่างยักษ์เหมือนเดิมฟิโอน่าก็ไม่เข้าใจครับเพราะที่จริงเธอควรจะสวยกว่านี้นี่นะแต่ Shrek ก็ได้บอกกับเธอไปว่าเธอนั้นสวยอยู่แล้วอ่ะเฮ้ยกูเขินหลังจากวันนั้นทั้งสองก็ได้แต่งงานกันและได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วครับผมและเรื่องราวของ Shrek เจ้ายักษ์สีเขียวจอมเฟี้ยวที่โคตรมันก็ได้จบลงไป ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่อง Shrek ในภาคที่1นะครับเป็นไงกันบ้างนะครับสนุกมากหรือเปล่าและอย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ